สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ KIVI LIFE ลมหายใจอิสระ ช่องเล็กๆ ที่บันทึกเสี้ยวหนึ่งของธรรมชาติ การเดินทาง และช่วงเวลาที่หัวใจได้พักหายใจเบาๆ ขอบคุณที่แวะมาอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะครับ หายใจในแบบบ้านเรา บนเส้นทางเรียบง่าย ใต้ฟ้าที่คุ้นเคย เสียงล้อกลิ้งของเจ้าอินทรีแดง ยังคงพาเราผ่านวันธรรมดาที่พิเศษ ที่นี่ไม่ต้องมีคำว่าหรูหรา แค่ได้ยินเสียงนก เสียงลม ได้กลิ่นดิน กลิ่นกาแฟจากหม้อจิ๋ว หัวใจก็เหมือนได้หายใจเต็มปอด บ้านเรา คือทุกที่ที่เราได้หยุดพัก คือท้องนา คือข้างป่า คือเงาไม้ริมคูน้ำ และคือพื้นที่ที่หัวใจได้กลับมาเต้นในจังหวะของตัวเอง หายใจไม่ใช่แค่การมีชีวิต แต่คือการอยู่กับทุกช่วงเวลาอย่างรู้คุณค่า ขอบคุณธรรมชาติ ขอบคุณเจ้าอินทรีแดง และขอบคุณเช้านี้ที่ยังมีเรา หายใจในแบบบ้านเรา ไม่เร่ง ไม่ร้อน ไม่ต้องไล่ล่าตามใคร แค่ปล่อยใจเบาๆ ให้ลมพัดผ่านหัวใจ แล้วบอกตัวเองว่า เราอยู่ตรงนี้ก็เพียงพอ หากคลิปนี้พอจะเติมพลังใจ หรือทำให้คุณยิ้มได้เบาๆสักครู่ อย่าลืมกดติดตามช่อง KIVI LIFE ลมหายใจอิสระ ไว้เป็นเพื่อนร่วมทางกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า กับเสี้ยวธรรมชาติเสียงลมหายใจ และจังหวะชีวิตที่เดินไปอย่างไม่เร่งรีบครับ KIVI LIFE ลมหายใจอิสระ